อารี30 โต30 ตัวในโพแม่งโคตรเยอะ โพแม่งเยอะจริง
แล้ว
เกือบ400กว่าตัวได้อะโพอะบอกเลย เยอะจัด
เออตายตั้งแต่ตัวแรกกูอะ
<laughs>
ชิบหายแล้วพี่มันมีปืนเก็บมาเลย
เล่นยิงตัว
แก้ให้แป๊บนึง โอ้ย เฮ้ย หากันตีนะ
มันจะได้อะไรสักบ้าง
เอ๊ะอะไรวะ
สักอย่างก็ยังดี
เป็นหนึ่ง
อ้าวโอเคได้ยินผมไหม ฮัลโหล
หนึ่งอย่างน้อยส่ง
ฮัลโหลทุกคน
อ้าว
ใน TikTok ได้ยินเสียงเกมไหม
คุณนัทโดนตรงไหนวะ
ว่าอะไรเนี่ย
อาจจะได้ยินแล้วมั้ง
หน้าประตูเหรอ
หน้าประตูเลย
โอเค
ได้ยินเสียงเกมไหมครับใน
อุ้ยช่วยไว้หน่อย
TikTok
พี่ขึ้นมาคนหนึ่งได้ไหมเฟเจอร์มึงไม่ตาย บาสตัวลงมาดึงหน่อยความหมายของหมู่บ้าน
โอ้โหบ้านอะไรอ่ะบ้านตายไปเลย
เนี่ยเฟตาย ไม่ทันเครียด เครื่องปิดไฟแล้วไม่ทันแล้วไม่เป็นไรเปิดเกิดใหม่ ไม่น่าจะไปยิงไอ้ตัวที่มันโดดตกเลยอ่ะน่ายิงตัวไกลก่อนเนาะเสียดาย
แกหาทอนหรือยังอ่ะลงมา เฮ้ยดาดฟ้ามีโอ้โห แปลกไม่ได้เล่นอีกแล้วนะเนี่ย
โอ้โถเอ้ย เนียนๆก็ดีละเนเธอร์แลนด์5 ทุ่ม
อาเตียตัวเลย
ถอนแล้วค่ะโอเคครับ ใน TikTok ได้ยินเสียงผมไหมฮัลโหลได้ยินเสียงเกมไหมครับ
เติมยาเอามันน่าจะสวยเลย ผมคิดว่าเขาจะได้ยินเสียงผมเติมยาไงผมว่า
เกมกันหมดเลย
เติมดีไหมวะ 50-50
สวัสดีคุณใบเฟิร์นนะครับสวัสดี
ไอ้บ้านอยู่ไหนอ่ะ
แต่ยิงไปเจ็บ
นะครับ
ดาดฟ้าเหรอ
อยู่นะ ผมว่าน่าจะเจ็บหนักอยู่
ผมอยู่ข้างล่างยานอย่าลงดาดฟ้านะพี่น็อต
ใครที่มาใหม่เฟซฝากกดติดตาม
donate ขึ้นจอเหมือนกันนะ
ดาดฟ้าไม่มีแล้วนะพี่ ยูปีกที่เราลงครับ
อันนี้ถ้า donate ก็
2 ตัวอย่างน้อย
เห็นน้อยมาก
ได้
น็อก2
ก็ไม่ถึงกับน้อยมาก อยากลอง test ดูไหมครับ
นี่ตัวนี้
ได้ยินเสียงหลุดด้วย
ลงมาเอาพี่
ผมลงมาเอามันพี่ น็อก2พี่
หมด
หมดนะหมด
หมดแล้วครับแต่ตั้งกี้ผมโดนก็จี
บนดาดฟ้าใต้หมดต่อใช่ไหม
น่าจะหมดทั้งเครื่องแล้วนะพี่
ดาดฟ้าไม่มี
เม็ดแม่งไม่น็อกได้ไงวะเชี่ย
ฮะ5 เมตรเหรอ
อุ้ย
เออ
ขอบคุณ1,000 ดาวด้วยครับโลมา
แม่งไม่น็อกพี่โคตรโปรอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
พื้นด่าน
จะมาอยู่ดีมา
อันนี้ตา
เจ้านายสวัสดี
ที่นี่วะ
เล็กสวยจังสวยทุก
ครับ
ขอบคุณ
วันอยู่แล้ว
พี่ทีม
community อีก10
ครับ
รักเอ้ย
อันนะครับน้องเน็กขอบคุณครับ
ไม่มีทีมนะ โลมา
โอ้ไปยิงอยู่ฟ้าเรียงพี่
เอ้ยมีเหมือนโบสถ์ เอ้ย เออว่ะฟ้าเรียง
สองสามตัวเลยเต็มที่เลยมั้ง
พี่แถว
สามชั้นตัวหนึ่ง
ฟ้าเรียงน็อกตัวหนึ่ง อ้าวพี่ชายกู
เขาเรียกเจ็บมาก
ไหนอ่ะ
เออ กูมีเกิดปะวะ
เอาไอ้เฟียส
ชั้นไหนวะพี่
เอ้ากูไม่มีเกิดด้วยไอ้เหี้ย
ไม่มี
ชั้นล่างน็อกอีกตัวหนึ่ง
กูยืนอย่างซ่ากูนึกว่ากูมีเกิดแล้วกูวัดมันต่อด้วยนะ
ไฟพี่
เออผมมันขึ้นเอ้ยแม่งวิ่งฝ่าลงมาพี่ตาย
โอ้ย
สวย แล้วกูยืนอย่างซ่าแล้วกูวัด
เว้ยเก่งตรงได้ไง ว้าล่วงหล่น
เออเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้
มีตัวอีกตัวนะฝั่งหกหลัง
แล้วอยู่ไหน โอเค
คือใครอ่ะ
วางฟ้าเรียงแล้ว
ฉันเดินไปบอกเขาเลย
พวกหลังมี
หกหลังมีขวามือพี่ก็มีฟ้าเรียง
ว่าฉันไม่
เอ้ยออมสวัสดีครับขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งดอกด้วยออมน้ำสวัสดีครับ
ไป โอ๊ย เน็ตชอบกินขาเฟียสอะเป็นไรวะช่วงนี้
เฮ้ยแล้วหุ่นยนต์มันติดอะไรวะเนี่ย เอ้าเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ติดใบละ เอ้าเป็นไรวะเนี่ยหุ่นยนต์
ดีขึ้นแล้วหรอ
ภาพ stream ชัดไหมครับทุกคนน้องเน็ตภาพ stream ชัดไหมวันนี้
เอ้า
ฉันไม่มีความหมาย
เอา
เซิร์ฟมันเอาอีกแล้วพี่ อยู่บ้านไหนอะพี่บาสโอเคเห็นแล้วพี่
เดียว
บอทบาสบอทคนเดินก็รู้แล้วบอท
นี่บ้านพี่เลย เฮ้ยเจนขอบคุณครับมืออุ้มใจหนึ่งอัน อุ้ยพี่น็อตเจนมาพี่น็อต
เออ
เจนนี่พี่น็อตอยู่ในตี้เจนเบอร์2
ชัดนะพี่เฟยโอเคโอเคครับ เอ้า
เกือบ
หัวล้อหัวล้อคำแห้งเฉย
ไป แล้วก็เหลือตัวที่ยิงพี่น็อต
ขอบคุณครับมืออุ้มใจหนึ่งดวงเจน
แถว ฟ้าเรียง
ฟ้าเรียงล่าสุดใช่ปะ เอาอีกแล้วมันเป็นไรวะมันหน่วงๆอย่างนี้วะ
ปรับอะไรวะพี่
ปั๊มยา
อยากจะบอกว่าเป็นปกติเหมือนกันนะพี่
วิแชท
ไม่ใช่ปะวะ
อันนี้เหรอวะ
เหมือนบ้านฟ้าเรียงหลังสุดท้ายซ้ายสุดตรงแหลมอะพี่แ
แชทคืออะไร
ให้เธอวุ่นวาย
ต่ผมไม่ชัวร์ว่ะ พี่ลองอ้อมไปดูฝั่งข้างหลังได้ไหม ว่ามันอยู่หลังคาหรือเปล่า
จาก
หรือผมเห็นบ้านเนี้ย
นี้ไม่ต้อง
เห็นอะไรปั๊บ
มา
ราคาไม่มีนะ
กันอีกเอ้าบาสยิงค้างทำไมวะ
งั้นผมน่าจะหลอนแล้วพี่ เราไปหาที่อื่นเล่นกันดีกว่า นี่ไง
ที่อื่นมาแล้วฟ้าเรียงรถจี๊ปเต็มที่เลย
โอเค
มันยังอยู่
เสียงที่พี่หายดังยังลงมา
แย่ละ
เบาลงไหมครับได้ยินเสียงพี่ชัดขึ้นไหม
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครในโลกมาก่อน
หุ่นยนต์เป็นอะไรเนี่ย เอา
พี่เฟียส
วาร์ป
เห็นพี่โดร้องไห้ไหม
เฟียส
เห็นดิยิงไม่เข้าหรอก
เฟียสดูหุ่นยนต์ดิเป็นไรวะ
เอาเฟสเห็นมันกระตุกกระตุกอะ
ความชั้นมี
แต่ เฮ้ยกูระเบื่อหุ่นยนต์จริงเลยเวน
เรียบร้อย พร้อมปิด พร้อมปิดเฮ้ยมันปิดไม่ได้บัสชุบเอง มันกล้าเดินมาปิดหรอกทำฉันอะเชื่อดิ
เดินแล้วมันเดิน
อ้าวฟื้นไม่ขึ้น
อ้าวแล้วกูชุบตัวเองไม่ขึ้นเกมปิงอะไรวะเนี่ย
เกมเป็นต้องรีเกมเนี่ยเป็นเมื่อวานเนี่ยเฟซไปรีเกมหายนะ พอจบต
ตายแล้วเนี่ย้
องรีห้องแล้วก็รีเกมใหม่ ถ้าไฟไม่ถึงโทษ
กูชุบตัวเองไม่ขึ้น
เอ้ย
ขึ้นไปช้านิดนึง
กลางมีนะระวังนะ
ปั๊มยาต้องยืนนิ่งๆแบบนึงนะไม่งั้นไม่ขึ้นนะไปนิ่งนิดนึง
โอ้โห เกม คุณภาพ
ต้องไปรีเกมจบเกมนี้ต้องรีห้องแล้วก็รีเกม
คุณภาพ
แล้วหายเลยเมื่อวานนี้รีห้องรีเกมครั้งเดียวหายเลย
พี่พีคหน้าเหมือน หน้าไม่เหมือนแฟนหนูมั้งเหรอ
แล้วบอกเลยตอนบวกอ่ะเราจะงงเขาชักแม็กกระสุนไม่ค่อยช่วยได้
ใช่
ถูกต้องนะครับ
มีใครเป็นไหม
เป็นครับ
เป็นกันหมดปะ
ที่เป็น
เป็นโสดอะ
เป็นโสดทำไม
โอ้โหโคตรแก่
ทำงานก็ไม่ค่อยติด
อะไรแค่ถามว่าเป็นโสดทำไม
อ๋อโอเคโอเค
สวัสดีคุณปอมปอมนะครับสวัสดีครับ
จะทำให้ขำเยอะเจ็บคอ
โอ๊ย
เฮ้ยไอเนี่ยมันหลายเทือแล้วผมไม่ไหวกับแม่งแล้ววะ สักทีเดียววะ มานี่ดิ
สวัสดีใครที่เข้ามาใหม่เฟซอย่าลืมฝากกดติดตาม
อ้าวคุณโดนเป็นไรเนี่ย ค้าง
ช่องไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ชั้นไหนวะพี่
สวัสดีน้องสวัสดีเจ้าน้ำสวัสดี
ปล่อยไปดิ
สาม
ครับเจ้าน้ำ
ปล่อยไปเออ จะตายแล้วกู ผมบินขึ้นไปพี่
ชั้นสองละ
ขอบคุณสำหรับ 4,400 หัวใจนะครับทุกคนฝากกดหัวใจ
ยัง กดบิน
อยู่ไหนวะ
ฝากกดให้เฟซอีกสักนิด
ตายพี่
อ้าวตาย
โบสถ์กับโบสถ์กับกลางมีอยู่
เอาบทต่อเลยแล้วกันนะ
ได้ค่าใส่รู้เลย
บทอย่างน้อยสอง มันจะยิงกันเองแต่กล้ากับ M4 ดาเมจมันบังมาแล้วเพื่อน
ข้างใน
ไอ้ข้างหลังข้างหลังสองตัว
สวัสดีสวัสดี โอ้สวัสดีน้องหญิงด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับ รูทมันถ้าบาสฆ่าอยู่2 คิว
น็อกไปตัวหนึ่ง
อยู่ที่โพเจอเยอะจังอ่ะ
ตัวหนึ่งพี่ไปชุบตัวเอง
อืมมันแหลกไปหมดเลยว่ะ
สวยครับ เบสิกพี่
ต้องรีต้อง
ระเบิดกลางเมือง
สบายสบาย
จบเกมมันต้องอย่าลืมเตือน
โอ้โห
เล่น
กันรี
ดูกู
การ
เกม
ชักกระสุนดิชักโคตรนานเลย
ซะแล้ว
ดีเกมตอนนี้จะหายปะวะ
แต่ถ้ารีเกมกลับมาเนี่ยผมว่าตานี้ผมมี30 คิวได้อยู่นะ เกมไม่บักอะ
ไม่มันไม่หายต้องรีถ้ารีในห้องหายมันต้องออกไปล็อบบี้แล้วรีล็อบบี้ด้วย
โอเคงั้นผมก็ไปใช้ชีวิตต่อเลยแล้วกันนะ
รีหน้าห้อง
ขออนุญาตเลยผมว่า30 คิวต้องมาว่ะ
เจนวันนี้ไปเที่ยวไหนเจน
เอ้ยกลางหมดยังอ่ะพี่น็อต
บ้านแต่หน้าดวงตา
ยังไม่มันยังไม่ได้ยิงเลยดู
เฮ้ย TikTok นี้ได้ยินปะมี
โอเค
โฟเพราะ
ใครได้ยินเสียงผมไหมฮะ TikTok เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล
ไหนวะไอ้หนู
ใน TikTok มีใครได้ยินเสียงผมไหมฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ช่วยเดินไปบอก
สวัสดีน้องปาร์ตี้นะครับสวัสดีน้องปาร์ตี้
เขา ทีว่าฉันไม่ไปโดนล้างสมองแล้วกู เธอก็บอก เขาเลย
ไม่กาดหรือเปล่าเนี่ย
ว่า ฉันยังมีความหมายเอามาพี่
ไปดู
เฮ้ยหลังคาฟ้าเรียงเศรษฐีหลังคาเศรษฐี
คุณได้จับภาพบาสแล้ว
ฮัลโหล
พี่
แม่ง stream บาสแม่งไม่ปกติสักที
ใน TikTok มีใครได้ยินเสียงผมไหมครับ
เฮ้ย
จับพายพลิกก่อนแล้วกัน
เออ
ฟ้าเรียงเนาะ
โอ้โหพลิกมัน20 คิวแล้ว
ล็อกขบวน
นะครับ
คือ
กลับไปหน่อยไม่มีชีวิต
ไปชุบตัวเอง
มาฟัง ช่องพี่บาสไม่ได้ยินเสียงพี่บาสใช่เหรอโอเคคนดูบอกว่าช่องบาสไม่
โอเค
อะไรนะ
ได้ยินเสียงบาส คนดูบอกว่าช่องบาสไม่ได้ยินเสียงเนี่ยเขามาบอกเนี่ย
เสียงผมอะนะ
สวัสดีน้องพงศิษฐ์สวัสดีครับ
เอ้า
อุ้ย
ไม่ยังมีอีก
แตกแล้วเออ
ครับช่วยรบกวนกดหัวใจให้เฟซหน่อยนะครับ
เลยไปตายไปซะ
ไป
เพื่อตาย
ซะ บาสบอกกูไม่ไหวละ
แล้วทำไมถึงอยู่ๆอยากยิงสองช่องขึ้นมา
นะ
ตอนแรกปกติก็ยิงช่องเดียว
ไม่มีสองช่องไม่อยากปล่อยล้างอะดิ
ก็โพสแทนไง
ฟ้าเรียงตัวหนึ่งพี่
ฮะ
โพสต์ก็ไม่ค่อยมีคนเห็น
ฟ้าเรียงตัวหนึ่งพี่ มาโซนกลางๆ
ลำโพงเอฟเฟกต์
ตรงข้ามสามชั้น
หรอ
อย่าไปคาด
ระเบิดกูไปไหนวะ
รอ
หวังอะไรกับแอปฟ้ามากช่วงนี้
มันข้ามไปปิดถ้ามันข้ามมันก็ยิงได้อยู่
มันเปิดใช้งานมานานอัลกอริทึมมันเริ่มรวนแล้ว
ไม่
มันมีเพื่อนมันอีกตัวหนึ่ง
มันยังจะ TikTok กูเลยเนี่ย
เพื่อนมันอยู่สามชั้นนะพี่
นี่พี่
เพื่อนมันน็อก
ฮัลโหลฮัลโหล
สามชั้นใช่ไหม
อ้าว
เพื่อนมันไม้ตัวหนึ่ง
ร่วง โอ้โหจะเอาข้างบนดักเนี่ย
เจอสามชั้นตัวนึงเอ้ามีขวาอีก ขวาน็อก
เล่นไปเล่นไปพี่ชุบได้
หมดตี้พี่
เอาหมดเลยอ่ะ
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
พี่ก็เอาหมดเลยอ่ะ โอ้โหแล้วมันก็วัดไอ้พริกหมดทุกตัวกูก็งงทำไมมันถึงวัดเลือกวัดไอ้พริกวะ
ตึง พี่ชุบหน่อยพี่ไม่อยากเสียพี่ชุบตัวเอง
มุมแม่งไม่น่าวัดเลยแม่งวัดนั่งวัดทุกตัววัดฟรีหมด
ใช่พี่ เฮ้ยวงไม่อัพอีกแล้วพี่วงไม่อัพอีกแล้ว <laughs> วงไม่อัพอีกแล้ว
จริงปะเนี่ย
ดูดิศูนย์วิแล้วเนี่ย
ไม่ผมมันพังอะดิ เป็นไรไม่รู้ดิ
โดนระเบิดตายไป
วงไม่อัพอีกแล้ว
แล้ววงไม่ยอมอัพ
เจน นี่ไงพี่น็อตเจน
แล้ววงไม่ยอมอัพ
เบอร์สอง
วันตอนผมเล่นกับพี่น็อตก่อนที่พี่จะ
โหดกว่า
มันพังบางช่วงด้วย
มากันอะ คือแบบผมหาคนจนผมตายกันอะ3-4
จริงเหรอ
นาทีวงยังไม่อัพอะ
ใช่เหรอ
เออ
เจนนี่เบอร์สองพี่น็อตเจน
<laughs> ผมว่าจะตัดคลิปทำอยู่
ตายคือไงตายคือยอมตายเองเลยเหรอ
โดนมันยิงตาย เออผมไปซัดมันแล้วผมโดนหลัง
อ๋อ
พี่น็อต
ยิงพี่ ไม่รู้จุดใส่
ไม่มาหาเจน
ครับ
โง่เอง
เหรอพี่น็อต
พี่เล่นอยู่เหรอดิ
ว่าผมเอารถจอดไว้ไหนวะ อยู่นี่
เป็นผมนะ ไม่ปล่อยให้ผู้หญิงรอพี่
เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว FC ครับพี่ณเดชน์ณเดชน์เลยเหรอณเดชน์
ผมยอมตายเลย
ระเบิดไหมพลิก
อะไม่พี่ <laughs> ผมจะเอา30 คิว
นี่ไงมันอัพตอนนี้ไงวงอ่ะ
เอ๊
อ๋อเขาบอก มาให้กำลังใจหนุ่มๆ โดยเฉพาะเบอร์สอง พี่น็อตเขาไม่เชื่อเจนว่าเจนมา
อย่าเพิ่งยิงกัน
แล้ว
เรียกว่ามาเออ
พอแล้วอย่าเพิ่งยิงกัน ยิงกันทำไม
ส่งส่งตัวเอง
เหมือนจะเหลือหนึ่งแล้วด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแก้เอา
ข้างบนหรือข้างล่างวะ ข้างล่าง
ไม่เบาด้วยเป็นไร
โอ้ ย
เป็นไรก็ไม่รู้เสียงไมค์เบา
ยิงกันจัง
อืม มายืนให้ยิงง่ายจังวะมันดูง่ายดายจังเลยวะกูงงมากเลยตอนเนี้ย
อืม หายคนเดียวนะกูเนี่ย
คนเก่งๆมันตายไปหมดแล้วไงพี่
อืม
จะเหลือแค่กุชชี่เบลละ
เนี่ยคือชีพ
ไมค์เบาได้ไงวะ
<laughs> ไปเรียกเขาอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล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 
โอ้ยแบล
จะฆ่ากันมันบาปโอ้
เอล
ผมไม่สนอยู่แล้วเด
เยเย
นรกสวรรค์นะผมไม่กลัวหรอก ถ้าผมตกนรกไปผมจะเจอพี่เพียรไหม
ไม่เจอชัวร์
โอ้โห เหงาแย่เลย
ใครเป็นคนพิมพ์วะ
ไม่มีใครพิมพ์พี่ผมถามพี่เฉย
อีก4 คิว30ตัวแล้ว
อ๋อ
ซีซั่นนี้ยิงไปเยอะสุดกี่ตัวพี่
35พี่
35 พระเจ้า35มันจะยิงใครกดซีซั่นเนี้ยหาคนยากจะตาย
โอ้ยเสียงนี้เลยที่พี่ต้องการ เอาดีพี่จะชงให้ผมเลยเหรอ
พี่ดูน้องหญิง เออ
แต่มันก็ไม่ถึง10อยู่ดีอะพี่ ผมว่าพี่ยิงเลยก็ได้นะพี่
อ่ะพี่จะดู พี่จะดู
มันจะเอา 40เหรอไม่ถึงอยู่ดีดิ
ที่แรกผมก็กะจะขอ 40 อยู่แต่มันไม่ถึงแล้วพี่
เต็มที่มันก็แค่ประมาณ30นิด
พี่จะดูพี่จะดู
หมดที่แล้วพี่
อือหือ
ไม่มีแล้ว ก่อนหน้านี้มันเหลือ10กว่าตัวไง
แต่ว่ามันจะขึ้นตรงไหนว่ามันจะขึ้นตรงไหนว่ากำจัดหมดทีมวะอ่านตรงไหนวะไม่เห็นมีให้อ่านเลย
ขึ้นตรงที่เรายิงข้างล่างพี่มันจะขึ้นทีม
ตัวสุดท้ายที่ยิงตาย
eliminated อยู่ข้างบน ที่เรายิงกลางจอ กลางล่าง ตอนมันเหลือ10กว่าตัวผมว่าน่าจะถึง40แต่มันก็ยิงกันเองด้วยไง ถ้ามันไม่ยิงกันเองกะขอพี่น็อตสัก40ตัวอยู่ แต่ถ้าขอมันก็ไม่เท่อีกอ่ะเพราะเราไม่ได้ทำด้วยตัวเอง ขอนอกเรื่องหน่อยครับคือเสียงคุณเฟียสหล่อมากผมฟัง <laughs> พี่เฟียสมีคนเซ็ตหยอกพี่แล้วพี่
ผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
ใจเย็นน้อง
ใช่
ใจเย็นนะครับ
ผมฟังมานานแล้วด้วยเขาว่าอย่างเงี้ยพี่
ไม่เข้าใจคำว่าเสียงหล่อเสียงมันสามารถเสียงหล่อได้ด้วยเหรอ เสียงขาวไม่ชอบพูดกันนะใน FiveM เสียงขาวเสียงขาว เสียงขาวคือยังไงวะ
เหลืองพวกหนึ่ง
สองหอใส่ไข่
ไม่เหลืองไม่เหลืองครับไม่เหลืองโลก มีไหมไม่มี
ฉะนั้นสาวๆไม่ต้องสนใจเรื่องเสียงครับมา
ไม่มีว่ะ
เจอตัวจริงดีกว่า
ห้าตัวมันหายากจังว่า
หยอกหยอก <laughs> หยอกหยอกหยอก
อืม
พี่หยอกน้องนิก <laughs> หยอกครับหยอกหยอก ซึ่งไม่มีอะไรให้พูดไงก็มันเหงาไงตายอ่ะก็เลยไม่มีคนคุยด้วยอ่ะไม่รู้จะพูดไม่รู้จะคุยกับใคร เหงา ทุกคนตั้งใจดูเกินอ่ะ
เป็นรถกันก่อนดีกว่าเรา
ว่าจะทำห้องดีเจอยู่นะทำห้องช่วงนี้น้องกำลังฮิตอย่างเงี้ย
คนอยู่ไหนอ่ะ
พี่ว่าจะแบบทำห้องดีเจแล้วก็ไลฟ์ด้วยแบบเวลาว่างๆอะไรเงี้ยไลฟ์แล้วเปิดเพลงเล่นคุยกับทุกคนอะไรเงี้ยสัก วันไหนวะที่แบบวันไหนว่างๆก็ไลฟ์เล่นสักวันอาทิตย์ละ2-3 วัน ไลฟ์ครั้งหนึ่งสักชั่วโมง2 ชั่วโมง ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะทำแต่ว่า
เปลี่ยนแนวเหรอ
ไม่เปลี่ยนแต่ว่าก็ไลฟ์เล่นอ่ะก็คือแล้วก็ไลฟ์เล่นเล่นไปด้วยเล่นเกมด้วยไงไลฟ์ไปด้วยว่างก็ไลฟ์เล่นอย่างเงี้ย แต่ว่า กำลังคิดอยู่ว่าจะ work หรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดไม่มีคนชวนคุยนะจะคุยไม่เก่ง
พี่เอา skill พูด
ต้องเต้นอย่างนั้นเลยอัน
ไปเรื่อยของผมไปใช้ไหมอะพี่
ดับแรก
ให้คนดูฟัง
skill พูดไปเรื่อยอะ ถ้าได้ของไอพีของไอ้เต้มา
เพลินๆ
combo กันนะกูบอกเลยกูไหวหมดอะดีเจ
<laughs>
เจอของเต้เข้าไปกูไหวหมดอะ
แต่ของพี่เต้เฟียวจริง
แล้วคือ
คำคมสุดยอด
อันดับแรกพี่ไม่ต้องทำห้องแล้วพี่เปลี่ยนใจละพี่ต้องไปฝึกเต้นก่อนใช่ไหม เต้นจริงๆพี่ก็เต้นได้นะ
ผมจนปัญญาอ่ะพี่
พี่ก็เป็นคนที่แบบเวลาพี่ไปเที่ยวพี่ก็เต้นนะแบบไปเที่ยวกับเพื่อนน่ะแต่วงเล็บนะต้องแบบ
จอดนี้
แอลกอฮอล์ต้อง เข้าร่างกายสักนิด
ถึงนะ
เออถ้าแอลกอฮอล์ถึงเมื่อไหร่อ่ะพี่ก็เต้นเหมือนกันนะ บาสมันก็เคยเห็นพี่เต้น
แต่ airdrop นี่มีคนเก็บแล้วด้วยเนี่ย
เต้น
นะ
อ้าว
แบบเต้นจริงๆอะ
ผมนอนอยู่ตรง airdrop
บาสมันก็เต้นแบบเที่ยวเพื่อนมันก็เต้น
นอนดักคนเก็บ
อ้าว
ปกติเราไปเที่ยวกันก็เต้นกันอยู่แล้ว
ฝ่ามือ เข้าวงหน้าพี่แถว
เยอะไหมพี่
ตัวเดียวสองตัว
ตัวก็เหลืออีกสองสามแล้วโอเค
สามตัว
เอาบินวนขวาด้วยผมเห็นบินวนขวาแล้วตัวหนึ่ง
อืมตาม
เก้า
โอเคเลยพี่
ไอ้นี่ไงครับไอ้บอนไซกับ บอนไซ คน29 คิวนี่คือบอนไซ
ช่วยเดินไปบอกเขาที่ ว่าฉันมีไป
เดี๋ยวฟัง นี้
โอเคพี่
มันต้องเต้นเป็นท่าสิ <laughs> ถ้าเต้นเป็นท่าไม่ค่อยได้แต่ถ้าเต้นเป็นหัวเป็นจังหวะได้
เย้ หมดที่30ตัวเหลือเศษ1ตัว
ไปผ่าน ว่า เอ็ดนะ
แม่งไม่บินสักทีน่าตอนที่พี่ยิงเลยพี่
อยู่ไหนพี่
มันจะบินออกซ้ายนะพี่ กะยิงเผื่อมันพุ่งแม่งไม่พุ่งสักที เย้ ฮิฮิ เอาดี 30 ตัว30ตัวได้โพแม่งโคตรเยอะ
We are number one.
โพแม่งเยอะจริง
แล้ว
เกือบ400กว่าตัวได้อะโพอะบอกเลย เยอะจัด
เออตายตั้งแต่ตัวแรกกูอะ
<laughs> นึกว่ามีชีวิต
โทอะ ยิงน็อกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสอยกูเลยคาที่